ช่วงเปิดพลังทางปัญญา
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSee กันต่อเลยดีกว่านะครับ iSee วันนี้เนี่ยผมขอใส่ใจของคนที่รักสุขภาพหน่อยแล้วกัน ผมเจ็บหัวเข่า เทรนด์ของคนสมัยใหม่นี่นะครับเขาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เพียงผู้หญิงเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ผู้ชายเนี่ยเขาก็เล่นโยคะกันเหมือนกันครับ
โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ firm มากช่วงนี้ฉันน่ะ firm มาก
ผู้ชายก็ได้โย
คืออยากจะบอกนะครับว่าตอนนี้เขามีเทรนด์ใหม่ในเรื่องของ Flying yoga นั่นเองครับ
โอ
ค่ะ
หลาย ๆ ค้นก็เลยเกิดคำถามสงสัย อ้าว โยคะธรรมดาเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว แล้วไอ้เจ้า Flying yoga เนี่ยมันแตกต่างจากโยคะธรรมดายังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราก็เลยไปไขข้อสงสัยนะครับผมหาคำตอบมาให้ทุกคนเนี่ยนะครับว่าไอ้เจ้า Flying yoga นี่นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้อะไรมากกว่าโยคะธรรมดาไปดูกันเลยดีกว่าครับ
จริงๆโยคะฟลายจะเป็นการฝึกโยคะนะคะ แล้วก็ ผสมกับพิลาทิส รวมถึงการเต้นและกายกรรมที่ใช้ผ้าเป็นตัวช่วย คนที่ฝึกก็คือใช้ผ้าในการขึ้นลงแล้วก็ทำท่าต่างๆ สำหรับการฝึกโยคะนะคะ ปกติก็คือเราฝึกด้วยตัวเองไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะคะ มีแมทแล้วก็ฝึกทำท่าต่างๆ อาสนะต่างๆ แล้วก็ มีหลักการต่างๆ แต่ว่าการฝึกฟลายหรือโยคะฟลายมันจะมีผ้าเป็นตัวช่วย สำหรับบางท่าจะทำได้ง่ายขึ้น เราสามารถโฮหรือค้างท่าเหล่านั้นนะคะ ได้นานขึ้นค่ะ อุปกรณ์นะคะที่สำคัญคือเขาเรียกว่า hammock นะคะ เป็นผ้าชนิดพิเศษนะคะ รองรับน้ำหนักถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมค่ะ สำหรับคนที่สนใจจะฝึกโยคะฟลายนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐาน ในการฝึกโยคะมาก่อนนะคะ นักเรียนใหม่ ถึงแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาเลย ก็สามารถเริ่มที่จะฝึกโยคะฟลายได้ค่ะ จริงๆแล้วท่ามีมากมายหลายท่านะคะ แต่วันนี้ก็จะแนะนำบางท่าที่ง่ายๆนะคะ เป็นเบสิกพื้นฐาน แล้วก็แต่ละท่าจะมีประโยชน์ อย่างเช่นก็คือหนึ่งท่า fly นั่นเองนะคะ ก็คือการ เอ่อเหมือนเราลองบินอยู่ในอากาศนะคะ ให้นึกถึงเวลาเราเล่นชิงช้าตอนเด็กๆก็ได้นะคะ ท่านี้ไม่ยากแต่สนุกนะคะ ท่าที่สองคราวนี้ก็จะขึ้นไปยืนบนผ้าละ tree pose คนที่เคยฝึกโยคะจะรู้จักท่าต้นไม้หรือท่า tree pose ดี อันนี้เราจะขึ้นไปอยู่เป็นต้นไม้ที่ลอยอยู่นะคะ อันนี้ท่าสุดท้าย อันนี้สาวๆจะชอบคือการทิ้งหัวลงต่ำกว่าหัวใจนะคะ ทิ้งศีรษะต่ำเลือดสูบฉีดไปเลี้ยง เป็นการทำ inversion นะคะ ง่ายๆก็คือ hip hang ค่ะ สำหรับการฝึกในแต่ละครั้งนะคะเราจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะแบ่งจากการช่วงแรกประมาณสิบนาทีต้องมีการ warm up ร่างกายนะคะแล้วก็ฝึกช่วงหลังก็จะเป็นการ cool down ผ่อนคลาย การฝึกโยคะ fly นะคะอันแรกเลยก็คือเราสามารถโฮท่าโยคะได้นานขึ้นนะคะประโยชน์ต่างๆกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะคะยืดหยุ่นได้มากขึ้นสำหรับท่าที่เป็น inversion หรือการทำท่าเขาเรียก upside down ลงไปคือศีรษะอยู่ต่ำกว่าหัวใจเลือดจากหัวใจสูบฉีดไปยังได้นะคะดีขึ้นแล้วก็สำหรับท่าถ้าคนที่เคยฝึกโยคะจะมีท่า headstand handstand เราสามารถฝึกได้โดยลดการกดทับของกระดูกสันหลังนะคะแล้วก็เวลาเราฝึกเนี่ยเลือดจะสูบฉีดขึ้นไปเลี้ยงที่หน้าทำให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้นโยคะแอนมีนะคะตั้งอยู่ที่ ซี ดี ซี ค่ะเรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
I see ที่แน่ๆคือจะเป็นการฝึกสมาธิแน่นอน
I see
ถ้าคุณไม่มีสมาธิ
ใช่
ถูก
ปุ๊บลงไปเจ็บกว่าการเล่นโยคะธรรมดาแน่นอนครับ
เออ แล้วก็อย่างน้อยๆเวลาที่เราจะต้อง balance ร่างกายโดยที่ร่างกายของเราไม่ได้อยู่ที่พื้นอ่ะการ
อืม
ครับ
ที่เราต้องอยู่กับผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบมีความแข็งแรงมีความ
อืม
firm มากขึ้น
ครับ
เออก็จริงนะ
สมาธิมากขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นเออมันเหมือนมันเหมือนเล่นอะไรผาดโผนผาดโผนอ่ะจะได้ว่าตอนเด็กๆที่เวลาแบบว่าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่แบบว่าทำให้แบบเราต้องผาดโผนเราจะชอบอ่ะ
สนุกมากขึ้นด้วย ใช่ ครับ เออ ครับเหมือนโลชิงช้าครับพี่ Flying โยคะ
เออก็ความรู้สึกเหมือนกันอ่ะ
เออเนอะจริงๆนะ
เออเหมือนโลชิงช้าเออก็เราไปเล่นชิงช้าที่ไหน
เออ <laughs> ไม่ไม่ไม่ต้องไปถึง Flying โยคะ
ไม่แต่ว่าอันนั้นคือเราไม่ได้ใช้แรงไงแต่
ไม่แต่เขาก็อย่าอย่านะครับ บางคนฟังเราอยู่เสร็จปุ๊บอ่ะที่บ้านหนูมี
เอาผ้าขึงสุดพลัง
<laughs> ไม่ได้นะครับ เพราะมันจะต้องมีท่า
ไม่ได้นะ
แล้วก็มีคนที่มีความรู้มาสอนนะครับ
เออ
อยู่ๆคุณจะมายกขาสูงปุ๊บเอาหน้าลงไม่ได้นะครับ
ใช่ เออถูก
เออ
ใช่แต่ถ้ากรณีที่อยากจะจัดฟันธรรมชาติแบบอุ้มก็ไม่สงวนนะคะ แต่ขนาดอุ้มยังไม่ทำเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> เอ้ยถ้าว่างมาไปกันดีไหมอ่ะ
ครับ
เออโอนะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเล่นโยคะเนี่ยไม่ได้แค่อยากจะลดความอ้วนนะ
ครับ
เราต้องการจะ firm
ครับ
คือถ้าเกิดสมมติว่าผอมแค่ไหนแต่ห้อยต่องแต่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่สวยนึกออกว่าเราอยาก
อืม ใช่
ถูกจริงๆคือสมาธินั่นเองเพราะว่าการฝึกโยคะนะคะทุกคนอาจจะรู้กันอยู่ว่ามันคือการฝึกการหายใจออก
firm อ่ะ อืม ใช่ใช่ควบคุมลมหายใจ
การหายใจเข้าได้ด้วย
ใช่ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับที่มาให้ทุกคนเนี่ยได้ทำความรู้จักกันเพราะฉะนั้นใส่ใจในเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเพราะพวกเราสามคนเนี่ยจะไปเล่น
ค่ะ
Flying โยคะแล้ว
ใช่ เราจะไปเล่นกัน
พบกับพวกเราทั้งสามคนได้ใหม่ทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงครึ่งทางททบห้ากับรายการไอทีนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับครับ
ไอที สวัสดีค่ะ